สวัสดีค่ะ ในนามของแซนตี้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ วันคริสต์มาสของชาวคริสต์นะคะ ก็เมืองที่เราอยู่นี่ก็ชาวคริสต์ อันดับหนึ่งค่ะ เราก็เข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตามนะคะ วันนี้เราก็ไป ช็อปมาเลยค่ะ ชุดนี้ซานตี้ค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายจะเรียกว่าซานตาคลอสใช่ไหมคะ ผู้หญิงก็จะเป็นซานตี้ อันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ทำไมเด็กๆถึงรอคอยซานตาคลอส ในเดือนนี้แล้วทุกคนก็มีความสุขมากค่ะ ที่เด็กๆ โดยเฉพาะเด็กๆเขามีความสุขมาก แล้วก็หลายๆครอบครัว เขาก็มีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น คนเฒ่าคนแก่นะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่เขาอยากจะได้อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ของเรานะคะ แล้วก็การเรียนรู้ของเรานะคะ ไปรับชมรับฟังหากมีสิ่งใดที่ไม่ตรงที่ท่านรู้ก็แชร์ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็เล่าเท่าที่เรารู้นะคะ ก็ไม่ได้ทั้งหมด 100% แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ อยากเล่าให้ฟังค่ะ ไปเจอกันนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราก็มาพูดถึงซานตาคลอส ชายหนวดเคราขาว ใส่ชุดแดงนะคะ ที่มาพร้อมกับกวางเรนเดียร์ที่เหาะได้ เรามักจะเห็นในนิทานหรือในนิยายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปหย่อนของขวัญให้กับเด็กๆนะคะ สมัยเราเด็กๆเราก็คิดว่ามีจริงนะคะ เขามีประวัติ มามีที่ยาวนานมาทีเดียวเลยนะคะว่าจุดกำเนิดของซานตาคลอสเนี่ยมาจากนักบุญนิโคลัส ที่ชอบช่วยเหลือคนยากจน คนยากไร้ เป็นคนใจบุญสุนทานนะคะ เรื่องจะยาวมากค่ะ เราจะไม่เล่าทั้งหมด ก็ถ้าท่านใดอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปอ่านในวิกิพีเดียนะคะ พิมพ์คำว่าซานตาคลอสก็จะเจอเลยค่ะ ก็หลายอย่างค่ะ เราก็จะเล่าประสบการณ์ที่เราได้ฟังจากคนที่เขาปฏิบัติจริงเลยนะคะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงที่ เขา ผู้ปกครองเนี่ยหรือว่าพ่อแม่ เขารวมตัวกันนะคะ <laughs> ก็คือว่า ก็จะตกลงกันแล้วค่ะ รู้แล้วว่าลูกต้องการอะไรเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะไปซื้อแล้วก็ห่อแอบซ่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็จะไปจ้างซานตาคลอส เพราะมีอาชีพซานตาคลอสด้วยนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปส่งของขวัญช่วงกลางคืนของวันคริสต์มาส เขาก็จะมาเคาะประตูแล้วก็ส่งให้กับเด็กๆ เด็กๆก็จะตื่นเต้นกันค่ะ แต่ว่าที่เรารู้มาเนี่ย ในครอบครัวของ หลายๆท่านนะคะเขาก็ทำกันเองมีชุดคริสต์มาสชุดของซานตาคลอสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลากลางคืนค่ะคุณพ่อก็จะทำตัวว่าเดี๋ยวพ่อไปธุระก่อนนะแล้วเขาก็ ออกไปแล้วก็จะมีคนมาเคาะประตูค่ะใส่ชุดซานตาคลอสเข้ามาเด็กๆเล็กๆก็จะจำไม่ได้ค่ะว่าใช่พ่อของตัวเองไหมก็จะตื่นเต้นกับของขวัญที่ได้รับนะคะ และนี่ก็คือเป็นที่มาว่าเด็กๆอ่ะเขาจะได้ของขวัญทุกๆปีในวันคริสต์มาสเขาก็มีความเชื่อว่าการที่เขาทำสิ่งที่ดีๆเขาเป็นคนดีเป็นเด็กดีตามคำสัญญาที่ให้กับซานตาคลอสไว้ แล้วเขาก็จะได้ของขวัญซึ่งเขาก็ได้จริงๆทุกปีค่ะก็จากพ่อแม่ของเขานั่นแหละค่ะและเมื่อเขาโตไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมารู้ทีหลังนะคะว่า ประมาณ 7-8 ขวบเขาก็จะรู้แล้วค่ะว่ามันไม่ใช่ค่ะมันเป็นพ่อของเขาเองหรือไม่ก็เป็นบุคคลอื่นที่ถูกจ้างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ยอมรับกันได้นะคะเพราะว่าสามารถอธิบายเข้าใจกันได้บางคนก็อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ก็จะถูกสืบทอดกันอย่างนี้มาเรื่อยๆค่ะจาก ที่เขาทำกันนะคะ เราก็มาเล่าให้ฟังค่ะ <laughs> มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นการหลอกก็จริงแต่ทำให้เด็กอ่ะเขาทำตัวเป็นเด็กดีอะค่ะ เป็นคนดีของสังคมอะไรเงี้ยเราว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ก็เล็กๆน้อยๆค่ะก็เล่าให้ฟังค่ะ ในวัน คริสต์มาสที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะสำหรับสวีเดนก็คือวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ สำหรับคนสูงอายุพ่อแม่ผู้ปกครองก็ดีใจค่ะเพราะว่าครอบครัวมารวมตัวกันค่ะทุกคนก็จะมามอบของขวัญให้กันแต่สำหรับคนแก่ผู้สูงอายุแล้วเขาแค่เห็นลูกหลานมาหาเขาก็ดีใจแล้วค่ะ ก็มีแต่ช่วงที่มีโรควิบัติมานี้แหละค่ะก็ จะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่แต่หลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วเขาก็มีการพบปะกันมากขึ้นก็เป็นวันหนึ่งที่ผู้สูงอายุมีความสุขมากๆนะคะ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆนะคะ ที่มาแบ่งปัน
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆก็มีความสุข คนเฒ่าคนแก่ก็มีความสุขแล้วในเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของชาวคริสต์นะคะ เราก็อยู่ในเมืองนี้เราก็ต้องเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามค่ะ ก็ข้อมูลก็ทั้งหมดที่เราแบ่งปันเล่าให้ฟังก็ไม่ได้100%ทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะเป็นคร่าวๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ได้รู้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง KR lifestyle คนไทยในสวีเดนด้วยนะคะ เพื่อจะ มีแรงทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคน Merry Christmas นะคะมีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ